กาบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องกันเบิร์ตสกุลุกคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองมาบุญบ้านปไาอีกแล้วมันนี่กับบรรยากาศตอนเศร้าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะอ่าบาบุญกัสีเดินทางออกไปเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานอีกขึ้เก้าเนาะแต่ว่ามันนี่เนาะบาบุญกัสีพาอาทางเนี่ยบาบุญออกไปน้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็คืออ่าบาบุญสิไปเฮ็ดสัมมโนอุัวเนาะเพื่อนเนาะพี่น้องคือบาบุญยังเมื่ท่านมีสัมมโนอุัวเนาะกาออกไปกัสีออกไปอ่ากับบาเสียงอีกขึ้เก้าเนาะ ออกไปน้ากันนะกะส่วนเมียบาบุญนี่กะสีให้อาเป็นเข่ามาทั้งอ่าคนที่ว่าเล่นเห็ดสัมโนครัวเนาะเพราะว่าบาบุญออกไปแล้วก yeah. so ็คือชีบะได้กับเข่ามาเนาะพ่อพี่น้องเนาะถ้ากับเข่ามาอีกมันก็สวยพี่น้องเลยอ่าตอนนี้บาบุญก็อยู่ทั้งเพื่อนมาเสียงเนี่ยเพ่อพี่น้องเลยอย่างไรก็อ่าเข้าไปหาลูกมาเสียงเพิ่งก็นาะเพราะว่าบาบุญก็ผ่านมากันยังบ่ได้เคยขับผลิตน้าลูกมาเสียงจ้าคื่อเนาะโอเคพี่น้องไปอ่าเฮียนซานของมาเสียงพี่น้องเลย

เอ้ยพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮู้จักพุ่นนี่อืมพุ่นนี่จักบ่พุ่นนี่น่ะจักหมอกแล้วบ่นี่โอ้บ่เสียงเฮ็ดหังเนาะกกกัวอยู่นี่เอ้าอถ่ายคลิปบ่โดยเอ้าสดีพี่น้องอได้ยังกินนี่นะยังกินข้าวเด้พี่น้องหน่อไม้กับแจวแจวไม้ต้มินแห้งว่นี่นักพริกโดนู้อ่ะบ่เสียงกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยทางมานําบ่มื้อนี้แม่นมานํานี่ ว่ามะนี่อ่ามาบุญชีวิตอันไปธุระน้ำด้วยอาเสีไปเฮ็ดสัมโนครัวเนาะอ๋อขึ้นซื่อว่าเงนว่าเรามีครอบครัวเราแล้วเฮ็ดสัมโนครัวกวอ่าเวลาเราเฮ็ดหนังชนีมันช่ได้ง่ายขึ้นนหนายังบ่ทันได้อันทันมีว่าแต่ยังบ่ทันขึ้นเตี้ยว่าบวชอามีตั้งแต่อ่าอยู่ลำพอน้ำเมย์ผู้ไหนเนาะ แต่ว่าแยกออกมาเน่ยังบ่ทันนี่ในครอบครัวครับแมนในครอบครัวนี่คือยังมีไผ่มีอ่าก็คือเฮาก็อยากเฮ็ดให้มันสะดวกสบายเวลาเฮาอันไปเฮ็ดใหอยนี่มันสิสะดวกสบายเด้อันนั่งกินข้าวกินข้าวกินบ่ข้ากรอบฮะแฮงบ่เฮ็ดน่ะอ่าเพิ่นว่า3,000บาท3,000คือ3,000บาทไ่้เสียง 3,000บาท3,000บาทโตอย่ประมาณเกือบล้าน5ล้าน6พุเนแนเนาะแม่นเพราะว่าอ่ามันก็เป็นช่วงเงินที่ว่าอันหยังขึ้นลงเงินขึ้นขึ้นขเนาะงินราวขึ้นอือขึ้นลงลนั่นแหละขึ้นลงกันยังบ่คงที่หรอกอ่าก็แพงอยู่กนัดไว้อ่า9:30นมื้อนี้บ่แม่นไปสัมภาษณ์เพิ่น่สัมภาษณ์ไปอัน เส้นซื้อเฮ็ดหยังน่ะเนาะแม่นอ่าก็นัดเพิ่นเด้อเพราะฉะนั้น่าบ่เสียถ้าเป็นบ่ได้สิเฮ็ดน้ําหนังบ่ยังบ่ได้มีบ่เยังมีบ่ยายมาเพิ่นได้พี่น้องออกันคนียังเพราะว่าไปเฮ็ดเวรงานอยู่ไทยอือคือกันเนาะคือกันเวรอยู่พุ่นน่ะบัดนี้อันทางบ้านเพิ่นก็แยกออกไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาบ้านจังเฮ็ดเ็ใหม่เพิ่นว่าแต่ว่ายังบ่ทันได้ ยังเป็นเพื่อนอยู่เพื่อนด้วยกันยังเป็นเพื่อนอยู่นะเพื่อนอยู่นี่แต่ว่ามีพี่น้องในมูอจักคือมูอของแม่นพอแห้งแล้วเฮ้ยเฮ้ยสบายดีโยงโมบ้านนี่โมเป็นได้ล่ะโมเป็นได้เนี่ยนะเป็ียนอย่างไรเนี่ะเฮ้ยมึงควรไปบายไปช่างกันนี่เป็ียนอย่างเวลาเข่ากล่องมันได้หนีแล้วด้วยสบายดีสบายดีพี่น้องกันเนาะเออ เป็นตายจักวะเตสบายดีเนยังอ่ะสบายดีแล้วเออตาเป็นยังน่ะฮึตาโตไม่่าตาโตอ่าี่ไปให้มอเบื้อยู่นี่กัตาเป็นสิววะนี่น่ะเออเป็นิวนตาิวตาเไงกับตาที่โตโตอาเลยเอากินไหมข้าวนี่กินไหมกินไหม ะโอ้ใช้มาบุญกินหรืวกินอะไดิกินมาแล้วกินอันกับหน่อไม้ขี้กันนี่นะน่อไม้ยังไงช่วยใครเนี่ยจุ๊บจุ๊บคือหนึ่งขสองลายเทพอย่านหมูอีมบ่ไมเอาไปน้ำได้บุญนี่นะเอาไปน้ำบ่เอาไปเบิดนี่บ่เบิดนี่เลยเบิดนี่กันกินมากัวเจ็บท้องข่าวก่กินคือสิบอะไรกินอย่างนี้เอาไปเบิดนี่กินแต่ข่าแล้วคือสิบอะไรกินกับเล้วนาำมาพี่น้องมา

แม่ตำนต้อน้ำใม้กันนะนม่จักเจ๋งนม่อันพุ่นแห่พี่น้้มอันแต่ไปบรทำไมาได้พุ่น่เก่งขมวนเนาะขมวนพอดีไปไปมนันเท่ากับผานสสงแข็งบ่สงแขงเงขมวนเก่งบกตุนกโตือกเมื่อยแต่ค่อนตกเมื่อยีมน่เพราะว่า เานั่งรถลายเนาะอ่านโทรตามเนาะเมนบอนี่สงใซแล้วนี่าเวลานัดบน้ไงปบุญมากครับสมือเพี่น้องันประเียงสามานี่แหละ่น้ปบุนพ่อน้องเันเมนรถปรเชียงไหนพี่น้องเอ้รถประบุเนาะที่ผ่านมาการรถขั้นขาวมีพี่น้องเลยถามว่ารถปรเซียงบเมนพี่น้องอันี้บ่ รถบ่าบุญมีเร่กับบุมี่ยังพี่น้องเลยมอเตอร์ไซค์กับเว็บจีนแข้งี่ต้องเเว็บจีนไปซ่อมวานีกับเบิร์ตซีเซนก็เซีก่ง้บุาอไปขางนอกยังพอมันยังมีหลายจุดอีกยอะมาบุญกัมีกับซัำบมี่อะไรพี่น้องเลยร่ามีกับังั่ได้ใจมอกเพราะว่าเอารถก่าเนาะแน่นรถอ้าเนาะ กะมันสามสามแสนบาทคุณน้อยยังไม่ได้จ่ายคนจ้าบาทเยวง่าะมู้นี่หนีอ่ได้หรอกไม่เอ็ม่ขนกันต้องพอนเพื่อนยืนนีแล้นเพื่อนอนีเพื่อน่แย่หว่านมันนีอนี่อีกนะคนท่านีเอเพื่อนมันนีตลอดแย่วนยองไ่ได้จ่ายบนเยอมเฮ้เพื่อนนี่เป็นนีเท่านี่โอกะเกือบส่หามืนได้เนาะเกืบสี่ปหนี่ามื่นหามื่นเพื่อนหมื่น แตู่ยอมตี่นีกับพูได้เินคือการคือารท่ากันเนาะเพราะว่าถ้าถ้าหาเงินได้จงมาเห็นมันได้เนาะสำหรับเห้เนา่มัได้เหรอจะหนียุงเทพจะนีก็ไปจะหนียุงเทพกันนี่เนาะจะหนีไอ้ไอ้คนเดียวนี่แหละที่ยวรถแดกะพอนวดเนาะพอนดตูดไดกบัดนี้พอนอันเพื่อนแดกบมาพอนรถเอีกบีดเอ๊จะเป็นหนีตลอดได้บ่ไว้เพราะว่าอ่าแรกเนาะเขาก็ยืมันเงินเทือดเงินเยู่เนี่ย เดนี้ครับเือนดนี่หาเนไปผ่อนด้วยังไม่ผอนบอกระไรใจี่ผอนเงินเพรได้กด้อยอีกนี่นะ่าฮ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 ่า่าไดาเ่าฮ่าฮ่าฮ้าฮ่้ฮ่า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 ่า็นาา่า่าน่า้าฮ่าบ่นฮ่่าฮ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 นาฮ่่านา่า่าฮ่า่่่่ท่านั่่่า ถารอเป็นก้อนเดือนในชันกัมีเป็นหนี้ก้อนมาเห็นนจ้าสิบุตรานน้ำมูเหรอชา้นนี่เพราะว่าเฮ้ยเคยผ่านมาแล้วจุดนี้แหละก็เงินก้อนเขาเขาได้มาเขาแบบว่าเขาไปใส่สื่อหน้าอื่นเนาะเขาเห็นเงินเด้เขาแบบว่าเห็นได้อย่างไรเนาะเขาเห็นเงินเป็นก้อนนะอ่าวันนี้เขายืมเขายืมว่าเฮ็ดเพื่อนนี่คือเขายุนใจแต่เพื่อนอย่างเดียวเนาะอ่าวันนี้เขาถ้าว่ามหาใส่คือแบบว่ามีอัน เิ่นกดดันอยู่เนาะเจ้านี่เขากันกดดันในเขาอยู่นั่นอยู่เขาใจอยู่วันนี้เขาก็ต้องจำเป็นนะเมาชิยู่บ้านนี่อยู่อันกรุงเทพกรุงเทพเป็นหนีบัสมาอยู่บ้านเป็นหนีเอื้อนอยู่อยู่กรุงเทพเขาก็ต้องเห็นบ้านอีเบอร์เนาะนี่จ่เป็นหนีวัดอยู่ใช่ไหมกรุงเทพกับชัยราศ์เข้าห้องเองอ่านี่อยู่นี่กินซื้อข้าวหน้าท่านป่าซื้ออีเดมบ่เลยซื้อเองทุกอย่าง ยังไม่ยู่กันหลายก้อนเพาะ่เขาไ่ได้ซื้อเขานะแม่ยุ่มเพราะว่าเขาเห็ดเองดีดีอย่างคือเขามีเฮือนเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็เข่าไม่ได้ซื้อเขาเห็ดกินเนาะอาแต่แนีับเป็นอันนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยจำเจียวจำจุหน่อไม้ยังเนี่ยยังเส้นมักพริก่งเท่ากระปุกไรเนาะแต่อันนี้นะ นั่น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 ใช่ไหมกินที่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นะนั่นจะได้พอกินอ่าแต่ว่าเป็นร่างหน่อคือชิมันอันนี้อันนี้นี่แต่กะนี่ละนี่หน่อไม้บ่เคยขาดนี่มีกูมือนี่เราไม่เราไม้นี่คืออ่าว่าไงกินตลอดแบบว่าโบราณแรงหรือว่าฝนเนาะกินได้ปุ๊บเ่อกินได้ตลอดกินลายกะบุลีเหมือนก่นแต่ว่ามันกะจำเป็นเนาะ ย้อนบ่มีอะไรของอยู่ของกินนี่แหละไปก็อยากกินไปของแซ่บๆน่อเนาะแต่ว่าก็หยิบเลี่ยงมาได้ลําหน้ามาเมื่อยนี่แซ่บได้โอ้เจอแต่แกงน้อมใหม่หูมือถอยนะหักแล้วอุ่นกระเจียวสิได้ต้มจระเจีวใช่ไหมว่าปากเฟื่ยเปล่ากินขนมแบบนี้หายะแบบนี้แมนแมนยู่ห้องน้ำชุ่ยๆเลยนี่เสียบปะเสีบปะเสีบปะฮะปากเป็นยีบอ่ะนี่ ฮะฮ่าฮาฮ่ะเ่าอีาฮ่าเ่าฮ่าอ่าฮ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 ่บฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าน่าฮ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 เนน่าฮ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 นาฮ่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 าะ่าฮ่าฮ่าฮ่าอ่าฮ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 ่า่าา่่า่ คำจริยธรรมอย่างเดียวว่าแรงกรำอย่างเดียวมาทางของบุญเฮ็ดมาบุญเออบุวิพชรขอมางานกับนายจ้างกับบุญบมีมองเห็นงานนายจ้างนอนอยู่ในห้องเหมือนเออยินเดีวกันนอนยินเดีวกันนอนวันี้อยู่ไรอยู่ไทยวันนี่ครับนี่อยู่ไทยวันนี่เนี่ยอ่าวันนี้อยู่บ้านเขาอื อ่าพู่นี่นั่นได้รับ10จํานนไทย3คนนึงเนาะออถือว่าค้าใหญ่มากก็ไปําไปเนอยู่พุ่นสบายเลยพู่นีว่ามีใบจ้งเกิดมีอ่าเขาบ่ไเลยเออยังนี่ว่ายังบ่ได้ยินนี่เอาดูอคําบ่มีโควิดมาก็บ่ได้เกิดเจ้าเป็นยนโควิดเนาะจังไดเกิดโอ้ยเป็นเโควิดเป็นเ หลายคนเ้วมาตวเซียงนะเวหลายคนเลยถึงว่าถึงวาโควิดนะตอนนั้นก็หาเงินใช้ได้หลายทางตัวเองก็ไปหาหมอได้รักษาตัวเองแน่รักษาอย่างไเอาเป็นไทรอยเป็นไทรอยไปหาหมอได้ตอนนั้นใส่รอบละพันละพันเช่ารอบวันนี้นะเช่าว่าเช้าได้กิกยาสีหาเดือนเลยเออมันเจ็บบ่ ตอนแรกมัไม่ได้เจ็บเลยแค่ว่ามันใจสั่นแต่ก็มันน้ำหนักค่ะมันลดลงไว้และก็บเอ็นขาห้องโหกนะตโก่าะโกลนจอยกอยังไงเขากินเลือดเนาะคนในอันเบแมนผมเนี่ยก็ล่นผมผร่นอีกผมล่นอีกทำหม้อกินนั่นนะสูงที่ลดบอกเป็นงวแต่ว่าไปหาหมอว่าทำเป็นคนสูงกันอยู่น่ะใจเอ้อของหัวใจวายเลยแต่มันมันขึ้นสูงเลยผมหลังสูง เลยนี่คะยังอัายุอินน้อยอยู่บ่ว่าได้สั่นนะมือเดียวน้หนักลงหวาบเนาะยิราพีเพื่อนแอถ่ายดูจ่อยเนาะเนยยิ้มเนาเชียวยิ้มเราเนาะบุญมาถ่ายใ้ถุงเนาะเออเกิดออกไปแล้วนี่เพราะว่าเพิ่นกาโทรตามไปเนาะอันถูกพ๋อเพิ่นโทรตามนะว่าเมีนเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่เนาะเพราะว่าพนท้าพนไปถ่ายหรือพนแนวเพิ่นหอดแล้วบ่ อดเลยวแจงวไปสัมผัสอันนี่นะโดยูเจ๊ติดรถไปน้ำมีเริ่มนีเด้อโดยโดยโดยไปงคก้วมาหเป็นหาวิชัอยู่เือเลยไปไ้เลยแกวน่ข่อยกัไปแต่ข่อกับลงแง่ไปแล้วกาชัยเพื่อนเข่ามากกับอ่าทั้งเพื่อนทน่ปู่นายนานเล่นนั่นแหะออหเพ็่นข่ามากเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาบนข่ามากแล้วมันมันสวยแล้วเนาะ ตอนนี้มันก็เก่ามงเพิ่งจะเข้าชิบมุงเพื่อแล้วนั่นก็พอดีเที่ยงเข้ากับรถไฟไปใจฮะนะเนยๆเนยรถจักไปน้ำดังกับมีรถจักมีรถจักรเพียน้องรถจักรคันทางอันเดียวก็อู้อ้ายเยอะเมื่อบ้านกยังว่ามาอยู่ป่านนี้จักรอีใส่จักรอีใส่โต๊อกองจักรอีใส่เนี่ยไปไล่ไปน้องไม่ไล่ คืออยู่นะเขับ้านไม่ไล่เลยยิ้มเนาะยิ้มเนาะยิ้มเหรอเนยเลยทางบุญดีเนาะพอทางเดือนไปถ่ายเลยเลยได้ใช่ทางไหนกินน้ำกินในเนาะเดี๋ยวบุญวิทาอยู่ดูเด้อเลยสบายดีรูปแบบนี้เลยสบายดีเนาะสบายยังไงเนยเนยไปบุญกันเดินทางไปหาเพื่อนพี่น้องเพื่อนถ่ายเพื่อนโทรมาคิดเนาะเพื่อามีหลายทางไปคิดกันเนาะ ดี๋ยวเอ้ยอ่ามาบุญกะออกมันีหนะพี่นอ้องเลยเาินทางเข้าวัดเสียงกันาทางเข้าบ้านวัดเสียงเนาะมีน้นำเนะาะเพราะว่าเชงเทิงมันเป็นหนองน้องเลยโดยไปปขึป้นรถขึ้นรถสสวัสดีีพพ่่่ออแมน้งเนาะไปเดินทางไปแล้ววันนึงอ่าสำหรับคลิปนี้มาบุญกะอ่าถ่ายอ่าบรรยากาศเนาะอ่าเราคุยกันเด่นเบานัวหัวมวนน้องไปพี่น้องเนาะก่อนจะออกเดินทางก็คืออ่าสิพาทั้ง ยาบาบุญเนาะออกไปเฮ็ดสามโนคัวก่อนกับตัวบาบุญเองเนาะเพราะว่าบาบุญกับโบมีเพราะว่าอ่าเวลาเข้าไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มันกะยากพี่น้องเยครับโบมี่สมโนคัวแล้วก็มันเป็นอ่าบ่มี่ซื่อเนาะก็มี่ซื่อแบบว่าอยู่ในอ่าหัวขวดใหญ่เพิ่นเอิ้นเนาะตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ว่าอันเป็นเรื่มอันของเฮาเองครับบ่มีแล้วก็เล่มจากพ่อจากแม่เวลาเข้าไปหาเงินหาค้ำแล้วก็ซื้อกับโบมีอยู่ในหันเนาะเวลาเพิ่นเปลี่ยนแต่ละปี วันนี้บาบุญก็จะต้องไปเฮ็ดใหม่เนาะณสุดท้ายนี้บาบุงก็ต้องขอลาไปพี่น้องไปแล้วไปพี่น้องเลยบาบุญจะออกเดินทางไปแล้วไปพี่น้องาสุดท้ายเนาะบาบุญต้องขอบคุณขอบคุณนะทั้งพี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาส้มลิบบาบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบาบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่าขึ้นมาถึงต้องกราบขอโทษขออภัยให้พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบาบุญขอฝากไปพี่น้องเนาะสนใจแชร์ซอยติดตามให้กวามน่ใจบาบุญที่เก่าเนาะหรือว่าไม่เจอ๋งนะ สบายดีแล้วสวัสดีเนอะไปพลนงกันเพื่อสุขสุขคนไปแล้วสบายดี